นี่เราลองสูตรสองครับน้ำยาขจัดคราบนะครับของเราครับตัวนี้ คราบกาวจะออกหรือไม่ออกนะครับเนี่ยไม่มีผลกับสีรถนะครับ แต่ก็จะทิ้งรอยคราบนะครับแต่ล้างน้ำออกครับล้างน้ำออกได้ครับ เอาผ้าถูๆนะครับดูครับดูคราบออกไม่ออกครับเฮ้ยออกครับ ออกครับออกครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับขจัดคราบกาวนะครับนี่ครับเมื่อกี้ทินเนอร์ไม่ออกนะครับ ถูต่อตรงนี้หน่อยครับตรงตรงรอยเห็นชัดๆนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับเป็นคราบกาวกลมๆนะครับดูครับ ออกไม่ออกครับนี่ครับดูจากผู้ใช้จริงนะครับ เราไม่ได้เตรียมกันนะครับเพราะว่าเราเพิ่งลองครั้งแรกครับมันขจัดออกได้ครับโอ้โห ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับนี่ครับขจัดกาวกาวออกแบบนี้เลยครับ ความรู้สึกเป็นไงครับคุณครูครับ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยครับ จากที่เราใช้ในส่วนของน้ำยาคราบขจัดคราบก็ไม่ออกนะฮะแต่มาเจอน้ำยาตัวนี้นะครับ
อ่า อ่าสีเขียวๆเหมือนยาอะไรก็ไม่รู้นะครับ
โอ้โห สีเขียวๆครับ นะฮะออกจริงๆครับผมสุดยอดครับผม
อ่าออกนะครับเมื่อกี้ขัดไม่ออกแต่ตัวนี้ออกครับ อ่าเห็นชัดๆครับ
อันนี้อันนี้อะไรครับ แรงเลยนะเนี่ยขัดเบาๆ
เออก็ถูธรรมดานะครับถูธรรมดาครับถูไปเรื่อยๆครับ
ถูธรรมดาฮะ
สูตรสองครับสูตรสอง ลองลองคราบตะกันหนักๆแบบนี้นะครับอาจารย์ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับนิดนึงครับอ่าตรงนี้ครับ
ได้เลยครับผม
ฉีดไปประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับอ่าเราฉีดทิ้งไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่กัดสีนะครับน้ำยาตัวนี้ไม่กัดสีครับมีแต่ขจัดคราบผิวที่มันเกาะติดนะครับคราบเขาเรียกว่าขี้ไคลนะครับที่เกิดจากรถเราไปจอดตามฝุ่นตามอะไรพวกนี้ อ่ะลองดูครับตัวนี้เป็นคราบเหนียวๆครับ ก็ถูๆออกแรงสักนิดนึงนะครับตัวนี้คราบหยาบมันเยอะเนาะ แต่ถ้าเป็นคราบกาวบ้างมันก็ออกนะครับออกอยู่แต่ว่าก็ ต้องออกแรงเนื่องจากมันหนาเหมือนกาวสามนะไอ้สองสองสองหน้าเนาะ กาวสองหน้าที่มันเป็นหนาๆหน่อย ก็ออกอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ออกแบบจนเหมือนเป็นยาวิเศษนะ มันก็ออกเรื่อยๆครับ ฉีดไปก็ขจัดไปเรื่อยๆครับแต่ว่าออกครับ แต่ก็ต้องถูบ่อยสักนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ เป็นวิธีการขจัดคราบนะครับน้ำยานี้ใครอยากรู้ก็ ทักมาคุยกันได้ครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยครับนี่ออกแล้วครับ
ขอลิงก์ด้านล่างฮะ
บางส่วน